วิธีการทำปกวิดีโอปก YouTube ให้สวยแบบนี้เนี่ยทำยังไงเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนนะครับโอเคปก YouTube เหล่านี้เนี่ยที่ผมทำขึ้นมานะครับผมทำในเว็บไซต์ที่มีชื่อว่า Canva นะครับ Canva เนี่ยทุกคนน่าจะเคยคุ้นๆหูหรือว่าเคยใช้งานกันมาบ้างแล้วนะครับแต่ว่าจะทำให้ปกมันสวยงามแบบนี้แล้วก็ใช้เทมเพลตไหนเนี่ยเดี๋ยววันนี้ผมจะสอนแบบละเอียดเลยนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ให้ทุกคนนะครับเข้ามา Google นะแล้วก็พิมพ์คำว่า Canva นะครับแบบนี้แล้วก็กด Enter ครับหรือว่าทุกคนเนี่ยจะคลิกผ่านลิงก์ใน description ใต้คลิปผมก็ได้นะมันจะเด้งเข้าไปที่หน้า landing page ของตัว Canva เลยนะครับโอเคหลังจากนั้นเนี่ยเราก็มาคลิกนะครับลิงก์แรกได้เลยนี่มันก็จะเข้าสู่ระบบของ Canva นะครับใครที่ยังไม่ได้สมัครเนี่ยก็สามารถล็อกอินนะครับด้วยการใช้ Gmail ของตัวเองเนี่ยหรือว่า Google Account ของตัวเองนะครับล็อกอินในเว็บไซต์นี้ได้เลยนะเนี่ยพอผมเนี่ยก็ใช้เป็น Google Account ของผมเองนะครับล็อกอินแล้วก็สมัครเข้ามาเรียบร้อยแล้วด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นโปรเจกต์หลายๆ อย่างที่ผมเคยทำปกทำอะไรนะครับลงไปใน YouTube ทำโพสต์ลงไปใน Facebook อะไรเนี่ยหลายอย่างแล้วนะพอเราเข้ามาหน้าหลักเสร็จแล้วนะครับเราก็เข้ามาที่หน้าช่องค้นหาเลยนะครับแล้วก็พิมพ์คำนี้ครับ YouTube Thumbnail นะครับแค่นี้เลยครับคำค้นหาเนี่ยมันก็จะขึ้นมาแบบนี้เลยแล้วก็คลิกคำว่า YouTube Thumbnail อันแรกเลยนะขนาดเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบแปดคูณเจ็ดสิบสองนะครับพิกเซลก็กดเข้าไปได้เลยแล้วทุกคนก็เลื่อนลงมาครับเห็นไหมครับว่ามันจะมีเทมเพลตนะครับปกของ YouTube เนี่ยเต็มไปหมดเลยจริงๆไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นหน้าปกของ YouTube นะครับสามารถใช้ไปเป็นแบบ Facebook Thumbnail นะครับ TikTok Thumbnail TikTok Profile Facebook Profile เนี่ยทำได้หมดนะเพียงแค่เราค้นหาในช่องค้นหาด้านบนตรงนี้ทุกคนสังเกตเลยนะครับว่ามันจะมี Thumbnail ฟรีเนี่ยให้เราใช้งานเพียบเลยนะฟรีเนี่ยก็คืออันที่ไม่ติดรูปมงกุฎสีทองแล้วก็เป็นคำว่า Pro ตรงนี้นะครับอันที่ฟรีเนี่ยเนี่ยจะเป็นพวกนี้เลยครับที่ไม่ติดรูปมงกุฎเราสามารถมาตกแต่งนะครับแล้วก็ปรับแต่งแก้ไขให้มันสวยงามขึ้นได้อีกอย่างนะครับเทมเพลตเหล่านี้เนี่ยที่เราพิมพ์ keyword คำว่า YouTube Thumbnail เข้ามานะครับเทมเพลตที่เราได้มาเนี่ยมันจะคละคละเนื้อหากันนะครับเห็นไหมว่าจะเป็นแบบว่าการสร้างรายได้นะครับเป็นโปรโมทสินค้าเป็นเกี่ยวกับหมอเนี่ยเป็นการตกแต่งบ้านนะครับต่างๆถ้าเราอยากจะค้นหาปกที่มันเฉพาะทางขึ้นเนี่ยเราก็มา search ตรงนี้เพิ่มขึ้นครับอาจจะพิมพ์เป็น YouTube Thumbnail เกี่ยวกับ Money ออนไลน์อะไรเงี้ยการหาเงินออนไลน์ YouTube Thumbnail เกี่ยวกับ Finance YouTube Thumbnail เกี่ยวกับ Vlog อะไรเงี้ยพวกเนี้ยครับเราก็สามารถมาเติม keyword ในช่องค้นหานี้เองได้เลยนะครับเดี๋ยวเอาเป็นว่าผมจะทดลองทำปก YouTube สักหนึ่งเทมเพลตให้ดูนะครับว่าผมเนี่ยจะใช้งานแล้วก็มิกเซอร์ยังไงให้มันออกมาไม่เป็นเหมือนเทมเพลตดั้งเดิมนะครับให้มันเหมือนเทมเพลตใหม่อะไรอย่างนี้เนาะโอเคเดี๋ยวเลือกมาสักหนึ่งอันนะครับ โอเค เอาเป็นอันนี้แล้วกันนะครับ เป็นเทมเพลตที่ใช้ฟรีด้วยนะ คลิกเข้าไปนะครับหนึ่งครั้ง พอเราเข้ามาหน้านี้แล้วเนี่ย มุมขวานะครับ จะมีคำว่า customize this template นะครับ แล้วก็กดคลิกเข้าไปได้เลย ด้านล่างเนี่ยจะเป็นพวกเทมเพลตเพิ่มเติมนะครับ ก็คือเขาแนะนำมานะครับว่าเราสนใจเกี่ยวกับการใช้งานเทมเพลตนี้เนี่ย ยังมีเทมเพลตอื่นให้ใช้งานอีกนะ เราก็สามารถมาเลือกดูด้านล่างเพิ่มเติมได้นะครับโอเคเราเริ่มแก้ไขกันเลยกดเข้าไปเลยครับ พอเข้าสู่หน้านี้แล้วเนี่ยก็จะเป็นหน้าที่เอาไว้ตกแต่งแล้วนะ อย่างแรกเนี่ยให้เรามาดูครับดีไซน์เนี่ยก็คือเทมเพลตเพิ่มเติมนะครับ ตรงนี้ตรงช่องค้นหาเนี่ยเราก็สามารถมาค้นหาเทมเพลตอื่นๆนะครับที่เราอยากทำเนี่ยเพิ่มเติมได้ตรงช่องค้นหาตรงนี้เลยนะครับ ถัดมาเนี่ยเป็น Element นะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นพวกรูปเป็นกราฟิกเป็นสติกเกอร์ต่างๆนะครับ เพื่อเอามาตกแต่งเพิ่มเติมในวิดีโอนะครับ อย่างเช่นตัวนี้อ่ะอย่างนี้นะครับเนี่ยเอามาตกแต่งนะครับ ย่อส่วนขยายได้ เอามาตกแต่งปกเราเพิ่มเติมได้นะตรง Element นะครับลายกับ shape พวกนี้เนี่ยก็สามารถนำมาตกแต่งเพิ่มเติมได้เช่นกันนะครับ ตรง Brand Hub ตรงนี้เนี่ยผมจะขออนุญาตข้ามไปนะครับ เพราะว่าตรงนี้จะเอาไว้ทำเป็นโลโก้แบรนด์ของช่องของเราอะไรประมาณนี้นะครับ ถัดมาเป็นอัปโหลดครับ เราอาจจะมีรูปอาจจะมีไฟล์ อาจจะมีวิดีโอนะครับ สามารถอัปโหลดเพื่อเอามาตกแต่งเพิ่มเติมในหน้าปกของเราได้นะครับแบบนี้ ถัดมาเป็น text นะครับ มุมซ้ายเนี่ยก็คือการเพิ่มข้อความนั่นเองเนาะเนี่ยข้อความพวกนี้นะครับ เราสามารถมา add text ตรงนี้ได้ มันก็จะมี text ที่เป็นแบบโปรนะครับ แล้วก็แบบใช้ฟรีก็มี อันนี้เป็นแบบใช้ฟรีนะครับ เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้มานะครับ เราก็สามารถแก้ไขได้นะครับเปลี่ยนใช้เป็นภาษาไทยก็ได้ โอเคครับ ถัดมาก็เป็นการ draw นะครับ หรือว่าวาดรูปเนาะนี่เขียนแบบนี้ ก็เหมือนแอปแต่งภาพทั่วไปนะ มันมีฟังก์ชันหลายอย่างมาก มียางลบนะครับ มีปากกาเมจิกอะไรพวกนี้เนี่ย ลองมาทดลองเล่นดูนะครับ ตรงนี้เป็นโปรเจกต์อื่นๆของเรา ด้านล่างนี้แอปตรงนี้ก็ขออนุญาตข้ามนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นในขั้นที่ว่าเอา เอ ไอ มาเสริมนะครับ หรือว่าจะเป็นฟังก์ชันเสริมต่างๆของ Canva อีกทีหนึ่งเนาะ ตรงนี้จะไม่เกี่ยวกับการที่เราจะมาตกแต่งหน้าปกนะครับ ขออนุญาตข้ามไปก่อน เอาไว้คลิปหน้านะครับ คลิปอื่นๆที่เราจะมาตกแต่งหรือว่าทำอะไรเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวผมค่อยมาสอนแล้วกันนะครับ โอเค กลับมาที่การตกแต่งหน้าปกนะครับ ตรงหน้าปกเทมเพลตของเราเนี่ย เราสามารถลบนะครับ หรือว่าเพิ่มเติมอะไรเข้าไปได้นะ นี่อย่าง subscribe นี่แบบนี้กระดิ่งผมก็จะลบออกนะครับ กด delete ลบออกไปได้เลยนะครับ ตรงมุมตรงนี้เนี่ยเราสามารถย่อแล้วก็ขยายได้แบบนี้ ที่เป็นเอฟเฟกต์แสงแบบนี้ ลองดูก่อนนะ เทมเพลตก็จริงๆก็สวยอยู่แล้วนะครับ ปรับแต่งนิดหน่อย แล้วค่อยเอาไปอัปโหลดก็ได้ ต่อมานะครับ ผมก็จะไปที่คำว่าอัปโหลด ตรงนี้เนี่ยเราสามารถอัปโหลดหน้าของเรานะครับ เอาไปติดตรงหน้าปกก็ได้นะ ส่วนใหญ่สำหรับสายสร้างตัวตนเนี่ยควรจะ เอาหน้าตัวเองนะครับออกมาติดปกเนาะคนจะได้จำได้นะครับว่าเราเนี่ยหน้าตาเป็นยังไง แล้วก็สอนเนื้อหาเรื่องอะไรนะครับ ให้ความรู้หรือว่าทำช่องเกี่ยวกับอะไรเขาจะได้จดจำหน้าเราได้นะครับโอเค ผมก็จะอัปโหลดรูปภาพนะครับจากคอมพิวเตอร์ของผมนะใครมีรูปภาพในคอมพิวเตอร์นะครับก็สามารถอัปโหลดขึ้นไปได้นะครับ ผมลองหาสักรูปหนึ่งก่อนเป็นรูปนี้แล้วกันนะครับนี่ผมก็จะกดอัปโหลดขึ้นไปนะ แต่ว่าทุกคนเนี่ยให้สังเกตที่ฟังก์ชันอัปโหลดตัวเนี้ยมันจะเป็นรูปคลื่นน้ำนะครับ ก็รอให้มันเต็มนะครับ จนหายไปแบบนี้ รูปเราถึงจะอัปโหลดเสร็จนะครับ เข้าไปในเว็บไซต์ Canva แล้วหลังจากนั้นเราก็กดคลิกหนึ่งครั้งครับ รูปของเราก็จะแสดงขึ้นมาอยู่บนหน้า Canva เรียบร้อยแล้ว ตรงนี้เนี่ยเราสามารถ crop ได้นะเนี่ยแบบมันเห็นเพดานเยอะไปอะไรเงี้ยแล้วก็ crop ลงมานะครับ ให้เหลือสักประมาณเท่านี้อะไรเงี้ยกดคลิกข้างนอกเห็นไหมครับ รูปก็จะย่อลงมาแล้ว หรือว่าจะลากดึงแบบนี้ก็เลยก็ได้ครับ ง่ายดี แล้วก็ถัดมาเนี่ยเป็น flip นะครับ สามารถนี่สลับด้านแบบนี้ได้เลย สะท้อนนะครับ แบบกระจก หรือว่าจะ flip นะครับ บนล่างแบบนี้ก็ได้เนาะ แล้วก็ตรง edit image นะครับ ฟังก์ชันแรกอันนี้เนี่ย ผมนะครับจะใช้สัดส่วนใหญ่ก็คือ บี จี remover นะครับ ก็คือ background remover นะครับ ตรงฟังก์ชันนี้เนี่ยมันจะเป็นตัว เอ ไอ นะครับที่คอย generate background ลบ background ทิ้งนะครับอ่าเดี๋ยวทำให้ดูนะครับ คลิกหนึ่งทีเนี่ย พวก background มันจะโปร่งใสนะครับ แล้วมันจะเหลือแต่เฉพาะรูปผมเท่านั้น ฟังก์ชันนี้เนี่ยมันต้องสมัครเป็นแบบโปรก่อนนะครับ เราถึงจะสามารถใช้งานได้นะ ถ้าใครยังไม่ได้สมัครแบบโปรเนี่ย มันจะยังใช้ background remover ไม่ได้นะ จริงๆผมก็แนะนำว่าให้สมัครไว้นะครับ เพราะว่า Canva เนี่ยมันมีฟังก์ชันเยอะครับ มันสามารถสร้างรายได้จาก Canva ก็ได้นะทำ Affiliate ของ Canva ก็ได้นะครับ ใครที่แบบชอบผลิตงานชอบทำภาพทำปกทำ อีบุ๊กเนี่ยก็สามารถมาสร้างรายได้จาก Canva ได้นะ ผมแนะนำว่ายังไงก็ลองสมัครโปรมาใช้ครับ มันมันใช้งานมันช่วยเหลือเราได้เยอะครับแบบเนี้ยเราไม่จำเป็นต้องแบบเข้าแอปฟรี แล้วก็มานั่งแบบระบายสีพื้นหลังออกเนี่ยมันใช้ เอ ไอ จัดการ background ของเราทิ้งได้เลยแบบเนี้ยครับ ผมก็จะลองย่อขยายดูครับ พอผมได้มุมที่ต้องการแล้วเนี่ย รูปมันอาจจะสว่างไปนะครับ ผมอาจจะมานะครับลดแสงนะครับทำให้มันโปร่งแสงทำให้มันหายไปได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยสามารถใช้ได้กับทุกภาพนะครับ เห็นไหม background เนี่ย transparent ไปก็หายไปนะครับ เพิ่มมาก็จะเข้มแบบนี้เลย เอาตามเต็มเพจอันนี้แสงแสงสว่างไปเนี่ยปรับอ่อนได้นะครับ ปรับเร่งได้ เราอยากให้มันดูแบบวิบวับหน่อยก็เร่งไว้นะครับ ผมก็จะเร่งแบบนี้ โอเค หลังจากนั้นนะครับ แก้ไขข้อความ ข้อความตรงนี้เนี่ยเราสามารถปรับฟอนต์ได้นะครับ ฟอนต์เนี่ยต้องแจ้งอย่างนี้ก่อนครับ ฟอนต์ภาษาอังกฤษเนี่ยมีเหมือนใน Word เลยนะ คือมีเพียบเลย แต่ว่าบางฟอนต์ทุกคนก็ต้องเข้าใจนะครับ ต้องสมัครเป็นโปรอัปเกรดเป็นโปรก่อนนะครับ ต้องเป็นมงกุฎแบบนี้ถึงจะใช้ได้ อันใช้ฟรีก็จะไม่ติดมงกุฎแบบนี้ครับนี่แต่ของผมสมัครไว้แล้วนะครับ ก็เลยใช้ฟอนต์ได้เยอะนะครับ แบบนี้ก็ได้ครับ ฟอนต์ไทยเนี่ยจะมีฟอนต์เดียวนะครับ ใครอยากได้ฟอนต์ไทยมาใส่ Canva เนี่ยเราต้องอัปโหลดฟอนต์จากเว็บไซต์ฟรีใน Google Font ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็น font dot com font thai dot com เราไปซื้อฟอนต์มา สามสิบ กว่าบาทนะครับ ยี่ ยี่สิบ กว่าบาท แล้วก็มาอัปโหลดฟอนต์ลงในเครื่องก็ได้นะครับเนี่ยของผมก็จะมีฟอนต์ไทยฟอนต์หนึ่งนะเป็นฟอนต์ฟรีนะครับนี่ฟอนต์นี้เลย สมมุติว่าผมจะทำเนื้อหาเกี่ยวกับช่องผมนะครับ สร้างรายได้ออนไลน์ง่ายๆ กดย่อขยายปรับให้มันสวยงามนะครับ แล้วก็ตรง text เนี่ยลูกเล่นมันจะเยอะครับเนี่ยเราสามารถกดเอียงนะครับ ขีดเส้นได้ อันนี้ก็คือทำเหมือนใน Word เลยนะครับ ใครที่เรียน Word มาเนี่ยก็น่าจะพอทำเป็นอยู่แล้วนะครับ การตกแต่งตรงนี้ทำให้ตัวหนังสืออยู่ตรงกลางนะครับซ้ายขวาเนาะอันนี้เป็นหัวข้อได้นะครับเนี่ยเป็นจุดหรือว่าจะเป็นเลขก็ได้กดอีกครั้งหนึ่งเป็นเลขนะครับกดอีกครั้งหนึ่งหายไปครั้งแรกเป็นจุดนะครับ แบบนี้ถัดมาก็การเว้นระยะห่างครับเว้นระยะห่างของตัวหนังสือแบบนี้ สมมติว่าเรามีสองแถวเนาะแบบนี้นะครับสามารถเว้นระยะห่างเนี่ยบนล่างแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะถัดมานะครับเป็นเอฟเฟกตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นพวกเอฟเฟกที่เอาไว้ตกแต่งตัวหนังสือให้สวยงามขึ้น ทุกคนลองมาเล่นเองนะครับเอฟเฟกตรงนี้เนี่ยมันมีเยอะแยะเลยเห็นไหมผมจะสอนเป็นตัวนี้แล้วกันครับ outline เพราะว่าผมชอบใช้ด้วยนะครับ outline แล้วก็มันง่ายด้วยนะครับ ก็คือ outline ตรงนี้เนี่ยใครที่เคยแต่งภาพบ่อยๆเนี่ยอีกคำหนึ่งเขาจะเรียกว่า stroke นะครับก็คือเส้นที่อยู่รอบตัวหนังสือของเราอีกทีนะครับตรงนี้เราสามารถปรับเส้นหนาเส้นบางได้นะครับ สังเกตที่ตัวหนังสือตรงนี้นะปรับหนาบางได้นะครับ เปลี่ยนสีได้เป็นสีดำเป็นสีขาวเห็นไหมครับ มันทำให้ตัวหนังสือเนี่ยดูมีอะไรเยอะกว่าที่เราไม่ใส่เอฟเฟกต์เลยนะ แล้วก็เอฟเฟกต์อื่นๆเนี่ยทุกคนมาหัดเล่นกันได้นะครับเนี่ยไม่ว่าจะเป็นนีออนนะครับแบบเรืองแสงแบบแสงซ้อนอะไรเงี้ยแต่ผมจะใช้ outline แล้วกันนะใน อี พี นี้นะครับที่สอนแล้วก็ shape ตรงนี้ก็เป็นแบบ curve ตรงนี้ก็ได้ปรับได้นะครับ ให้มันโค้งเท่าไหร่งอเท่าไหร่อะไรเงี้ย none ไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ ถัดมาเนี่ย animate นะครับ ตรงนี้จะเป็นการเคลื่อนไหวเนาะสำหรับใครที่จะเอาปกไปติดในแพลตฟอร์มที่ปกสามารถทำเป็นปกวิดีโอเคลื่อนไหวได้ก็มาเพิ่มตรงนี้ได้ครับ เห็นไหม both เนี่ยก็คือทั้งเข้าทั้งออกนะครับ on enter ก็คือ animation ตอนเข้านะครับ on exit ก็คือ animation ตอนออกเนาะโอเคตรงนี้ไม่มีอะไรมากครับ เพราะว่าปก YouTube มันไม่สามารถเป็น animate ได้ก็คือปกเนี่ยมันจะเป็นปกเพียวๆ YouTube ยังไม่สามารถอัปโหลดปกที่เป็นแบบ animate ได้นะครับ ถ้าอัปโหลดได้เนี่ยทำไปเลยครับ มันจะเป็นแบบนี้เลย เราก็ลองมาแต่งตัวหนังสือเพิ่มเติมนะครับ ตกแต่งแบบเดิมได้เลยครับ เพิ่มความหนาความเอียง แล้วก็ใส่เอฟเฟกต์ได้เหมือนเดิม สร้างรายได้ออนไลน์ง่ายๆ ด้วยการใช้มือถือเครื่องเดียวนะครับ ผมก็คิดไว้แล้วว่าด้วยการใช้มือถือเครื่องเดียวเนี่ยเราอาจจะเพิ่มตัวมือถือเข้าไปในหน้าปกด้วย คนดูจะได้เห็นภาพนะครับ เพราะว่าคนดูเนี่ยอ่านอย่างเดียวบางคนก็ไม่ได้จินตนาการตามเนาะเราก็ต้องทำให้เขาเห็นภาพ มาที่ Element ครับ มุมซ้ายคลิกตรงคำว่า Element ตรง Search Element เนี่ยเราพิมพ์เข้าไปได้นะครับว่า Mobile Phone นะครับ เรา ต้องการค้นหาอะไรเนี่ย กดเข้าไปได้เลย mobile phone นะครับ แล้วก็ตรง suggestion เนี่ย มันก็จะมี mobile phone icon นะครับ frame mockup อะไรเนี่ย มีเต็มเลยนะ เราก็ใช้ keyword เหล่านี้นะครับ ค้นหาก็ได้นะ จะลองค้นหาดู มีทั้งแบบกราฟิกนะครับ เนี่ย เราสามารถเลื่อนดูได้นะครับ เลือกดูได้ หรือว่าจะ see all ก็ได้ มีเพียบเลย ก็อันใช้ฟรีเนี่ยยังสวยเลยนะครับ บางอันเนี่ยสวยกว่าอันแบบโปรด้วยนะ แบบนี้ก็จะเป็นแบบกราฟิกนะครับเราลองย้อนกลับไป all ก่อนนะครับ นี่ฟังก์ชันตรงนี้นะครับ photo video audio เนี่ยมีหมดนะครับ มาค้นหาดูแบบเฟรมก็มีนะเป็นกรอบอย่างเงี้ยแล้วก็เอารูปภาพเข้าไปติดนะครับอ่ะเดี๋ยวลองทำให้ดูสักอันนะครับสมมติว่าเป็นแบบเฟรมนะเราเนี่ยสามารถเอารูปนะครับที่เราอัปโหลดเนี่ยเข้าไปติดได้ อย่างเช่นรูปนี้เห็นไหมอันนี้เป็นค่าคอมจากนายหน้า TikTok ของผมนะครับที่ผมเคยทำปกไปแล้วนะเมื่อเดือนก่อนนะครับก็ประมาณนี้เห็นไหมเป็นเฟรมได้นะครับสวยเลยกลับไปครับลบก่อนหรือว่าจะเอาเป็นแบบรูปภาพก็ได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นรูปภาพที่ Canva เขาสามารถให้เราใช้ได้นะครับสามารถนำมาใช้ได้เลยนี่รูปภาพแบบนี้นี่มันก็จะไม่ค่อยสอดคล้องกับนี้สักเท่าไหร่นะเอาเป็นว่าแบบนี้แหละแต่รูปภาพนะครับถ้ามันมาแบบนี้เนี่ยมันจะไม่โปร่งใสเหมือนพวกแบบเป็นกราฟิกนะครับหรือว่าเป็นแบบเฟรมมาให้เนาะแต่ว่าต้องบอกงี้ครับรูปภาพเนี่ยเราก็ใช้วิธีการนะครับเดิมเนาะเหมือนรูปภาพของผมตัวนี้เลยนะครับก็คือการที่เรากด edit image ครับแล้วก็ไปไปที่ บี จี remover นะเดี๋ยวให้ดูนะครับว่ามันจะดียังไงเผื่อบางอันแบบเฟรมมันก็ไม่ค่อยสวยอะไรเงี้ยเราก็มาเลือกเป็นแบบ photo ก็จะใช้งานดีกว่านะครับเพราะว่ามันมีหลากหลายกว่าเนาะนี่มันก็จะเป็นแบบนี้ครับแล้วเราก็อาจจะเอาภาพนะครับแบบนี้มาวางซ้อนทับได้นะมันอาจจะไม่ตรงนะเราก็ต้องมาแบบปรับเอียงเองนะครับมันไม่เหมือนแบบเฟรมนะนี่ใช้ไอตัวลูกศรในแป้นพิมพ์เนี่ยเลื่อนเอาก็ได้นะครับแบบนี้ซูมนะครับซูมเข้าไปดูได้นะด้านล่างนะครับตรงนี้นี่ซูมได้นะครับซูมแบบนี้แล้วก็เลื่อนซ้ายขวาตรงแถบแบบนี้ได้นะครับมือใหม่นะครับต้องลองใช้ดูนะครับ Canva เนี่ยเขาใช้กันแทบจะทั้งประเทศแล้วมั้ง <laughs> ตอนนี้ต้องมาทดลองใช้ดูนะจะขยายให้มันแบบเออดูเต็มๆหน่อยดินี่พอได้แล้วเนี่ยเราก็ย่อกลับแล้วเราก็ใช้เมาส์นะครับลากใช้เมาส์คลิกคลุมแบบนี้มันจะคลุมทั้งภาพที่เราอัปโหลดไปแล้วก็ photo ที่เราอัปโหลดมาโอเคเอาใหม่เผลอไปคลุมแสงด้วยเห็นไหมครับไปไหนไปด้วยกันนะครับลากเนี่ยขยายเนี่ยก็ไปด้วยกันละอย่างเงี้ยได้ละตรงนี้โดยการใช้มือถือเครื่องเดียวนะครับจริงๆรูปนี้อาจจะไม่สอดคล้องกับอันนี้เท่าไหร่นะผมขออนุญาตลบก่อนมันดูเป็นแบบชูมือห้านิ้วเป็นเหมือนห้ามมากกว่านะอันนี้ผมก็ใช้ บี จี Remover นะครับอ่าอีกอย่างนะครับเราสามารถมาปรับนะครับสมมติว่าแสงเนี่ยมันอยู่ข้างหลังใช่ไหมเราอยากให้มันมาอยู่ข้างหน้านะครับเราก็ต้องมาคลิกไอคอนนะครับตรงแสงเนี่ยให้ตรงด้วยนะหลังจากนั้นกดคลิกขวาครับแล้วก็ มาคำว่า layer ครับผม แล้วเราก็กด bring to front นะครับ หรือว่า bring to forward ก็ได้นะครับ อันนี้ bring to front เห็นไหมครับว่าแสงเนี่ยเมื่อกี้อยู่เป็นพื้นหลังของผมใช่ไหมกลับมาอยู่ข้างหน้าละแบบนี้นะครับ เราก็สามารถดึงกลับไปด้านหลังก็ได้ send to back กลับไปที่เดิมแบบนี้ก็ได้นะครับ เนี่ยบางที เอ๊ะ ตัวหนังสือมันบังหน้าเราแฮะ เราอยากให้หน้าเราเนี่ยอยู่ข้างหน้าตัวหนังสืออีกทีหนึ่งงั้นเอาเป็นว่าเราก็กดนะครับที่รูปเราแล้วก็ bring to front นะครับ ตัวหนังสือก็จะไปอยู่ข้างหลังแบบนี้เลย แต่ว่าอยากให้ตัวหนังสือนี้อยู่ข้างหน้าล่ะ เราก็มากดที่ตัวหนังสือนี้แทนครับ แล้วก็ bring ตัวหนังสือนี้ to front แทน เป็นแบบนี้ครับ ตัวนี้อยู่ข้างหลัง ตัวนี้อยู่ข้างหน้าทำได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่เอฟเฟกต์เงินเข้าไปเพิ่มอีกนิดหน่อย ไปตรง element เหมือนเดิมครับ element เนี่ยมีฟังก์ชันให้เราเล่นเพียบเลยครับ มาเลือกดูกดเคลียร์ไปก่อนนะครับ อาจจะเป็นคำว่า money แบบนี้ตรงกราฟิกเนี่ยก็มีรูป money ให้เลือกเต็มเลยนะเนี่ยรูป money โปรยแบบเนี้ยเห็นไหมครับว่ารูปภาพเนี่ยมันไปทับอีกละมันไปทับตัวหนังสืออะไรอย่างงี้ละเราก็อาจจะดึงนะครับให้มันไปอยู่ข้างหลัง send to back แบบนี้ครับนี่รูปเงินก็จะไปอยู่ข้างหลังแล้วนะครับถ้ามันสว่างเข้มไปเนี่ยเอ้ยมันดูแบบดึงดูดตัวหนังสือมากกว่าเนี่ยเราก็มาที่ transparency นะครับแล้วก็กดให้มันจางลงแบบนี้ก็ได้ครับ สวยงาม แล้วก็ใครที่ทำเนื้อหาไหนเนี่ยก็ให้มาค้นหา keyword ของหน้าปกของตัวเองเองนะครับ ตรงนี้ผมอาจจะทำเป็นรูปหมูแล้วกัน เหมือนว่าทุกคนควรจะออมเงินนะครับ อย่าใช้นะหมูมันหันหน้ามาเนี่ย ผมอยากให้มันหันหน้าออกก็มา flip นะครับแบบนี้เว้ยเป็นไงครับ หน้าปกเราเนี่ยจากอันเดิมเนี่ยมันดูมีอะไรมากขึ้นเยอะเลยนะ เห็นไหมครับ อันเนี้ยอันเดิมใช่ไหมครับเนี่ยอันใหม่นะครับ background อาจจะเหมือนกันนะครับ แต่ว่ารายละเอียดต่างๆ ที่เราเพิ่มจาก Element ไปอะไรพวกนี้เนี่ยมันก็ไม่เหมือนเดิมแล้วนะ อาจจะเพิ่มเครื่องบินไปสักลำหนึ่งแบบโปรมันมีแบบสวยๆเยอะเลยนะครับ มีไหมลอง flip ดูมีให้มันดูมีอะไรมากขึ้นนะครับโอ้จางลงหน่อยดีไหมขอเข้มดีกว่าเนาะเอาเครื่องบินไปอยู่ข้างหลังดีกว่านี่ไปอยู่หลังตัวหนังสือแล้วนะก็เห็นไหมครับว่าจากอันเดิมแล้วก็อันใหม่เปลี่ยนไปเยอะเลยนะเปลี่ยนภาพไปเยอะเลย ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการตกแต่งภาพด้วย Canva นะครับ แล้วก็พอเราจะดาวน์โหลดนะครับ เราก็มาตรงนี้ครับ กดตรงแชร์นะครับ มุมขวาเนี่ย แล้วก็เลือกไปที่ดาวน์โหลดครับปึ๊บอ้าวทำไมเป็น เอ็ม พี สี่ น่าจะต้องมี Animate อะไรเข้าไปเนี่ย อ๋อ ผมเผลอไปใส่ Animate ตรงนี้แน่เลย อ่าใช่เลยนะครับ ทิ้งไปก่อน Remove นะครับ ก็เมื่อกี้ที่ผมทำ Animation ให้ดูตรงนี้นะ พอจะโหลดไฟล์นะครับ มันกลายเป็นไฟล์ เอ็ม พี สี่ ซะได้นะครับ ก็ใครที่เผลอมากดใส่ Animate เนี่ย ก็มากด Remove all ด้วยนะ แบบนี้ครับนี่หายไปละ เราก็มาที่ดาวน์โหลดเหมือนเดิมครับ เห็นไหมครับว่าไฟล์ type เนี่ยก็จะมีแสดงขึ้นมาให้เราแล้วนะ ก็เราสามารถเลือกได้นะครับ เป็น JPEG เป็น พี เอ็น จี นะครับ เป็น เอส วี จี ก็ได้ แต่อันนี้เนี่ยต้องอัปเกรดเป็น Pro ก่อนเนาะ ต้อง เอส วี จี เนี่ยมันสามารถเอาไปอัปโหลดในพวก Adobe Stock อะไรพวกเนี้ยเอาไว้ขายภาพได้นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็มากดดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นของพวกที่สมัครเป็นแบบโปรนะครับ Transparent Background ก็คือเวลาเรากดดาวน์โหลดไปเนี่ย background มันจะเป็นแบบใสอะครับ โอเค หลังจากนั้นเราก็กดดาวน์โหลดได้เลยครับ แถบตรงนี้แสดงขึ้นมานะครับ แล้วก็รอให้ดาวน์โหลดเสร็จสิ้น แล้วก็รออีกครั้งหนึ่งในคอมพิวเตอร์เรานะครับ ถ้าดาวน์โหลดเสร็จสิ้นแล้วเนี่ย มันก็จะเป็นไฟล์แบบนี้ขึ้นมาให้เราดูเลยนะครับ แล้วเราก็ไปดูที่โฟลเดอร์ของคอมพิวเตอร์เรานะครับ โฟลเดอร์ดาวน์โหลดไหมครับ นี่เราก็จะได้ปกสวยๆแบบนี้มาแล้วนะครับ จาก Canva นั่นเองสวยมากนะครับ แล้วเราก็ไปอัปโหลดใน YouTube นะครับ อัปโหลดคลิป อัปโหลดอะไรใน YouTube แล้วก็ใส่หน้าปกแบบนี้ได้เลย ผมต้องบอกเลยนะครับ หน้าปก YouTube ของผมทุกปกเนี่ยเอามาจาก Canva ทั้งนั้นเลยทำจาก Canva แทบทุกอันนะครับ ไม่ใช่แทบสิ น่าจะทุกอัน เห็นไหมครับว่า template แต่ละ template เนี่ยผมใช้ของ Canva หมดเลยนะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการทำปก YouTube ให้สวยนะครับ ด้วยการใช้ Canva นะครับ สายฟรีเนี่ยก็ใช้ฟรีได้นะครับ ส่วนใครที่แบบอยากสมัครแบบโปรนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูราคานะครับว่าราคาเท่าไหร่เนาะ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกนะครับสำหรับคนที่แบบอยากสมัครเป็นแบบโปรเนาะเพราะว่าแบบโปรเนี่ยสิทธิพิเศษแล้วก็การทำอะไรใน Canva เนี่ยมันมีได้อีกเยอะ แล้วผมจะบอกว่าราคามันถูกนะครับ คือมันถูกมากเลยคนทั่วไปเนี่ยสามารถใช้ได้เลยนะครับ ให้เรามาที่หน้าแรกของ Canva นะครับ แล้วก็มาที่ Plan and Pricing นะครับ ตรงนี้แล้วเราก็กดคลิกนะครับไปตรง Pro ตรงนี้ จากนั้นให้เลื่อนลงมาด้านล่างครับเลื่อนลงมาด้านล่างสุดเลย มันจะมี plan นะครับ อันนี้เป็น Canva แบบฟรีเนาะ ก็สิทธิประโยชน์นะครับ เราก็มาอ่านดูได้นะครับว่ามันมีอะไรบ้าง ก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับ มันทำอะไรได้ไม่ครบเครื่องเท่าแบบ Canva Pro นะแล้วก็ Canva Pro เนี่ยเขาเนี่ยมีให้เราใช้งานได้ฟรีด้วยนะ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าให้ฟรี เจ็ด วันหรือว่า สิบสี่ วันนะครับ เมื่อก่อนนี้ของผมใช้ฟรีแค่ เจ็ด วันนะ มันก็จะมีแบบ monthly กับ yearly นะครับ ก็คือ monthly เนี่ยก็จะตกอยู่ที่เดือนละ สองร้อยยี่สิบเก้า บาทนะครับ โคตรถูกนะครับ แต่ถ้าเป็นแบบปีเนี่ยเขาจะคิดเป็น หนึ่งแปดห้าศูนย์ นะครับ หนึ่งแปดห้าศูนย์ ปีหนึ่งเนี่ยเฉลี่ยประมาณเท่าไหร่เลย หนึ่งแปดห้าศูนย์ นะครับ เฉลี่ยต่อปีเนี่ยจะตกเดือนละ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ บาทนะครับ โอ้โหโคตรถูกนะครับ เดือนละ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ บาทนะครับ ถูกมากนะครับ คือถ้าใครที่มีรายได้ สมมติว่ามีรายได้จาก YouTube แล้วเนี่ย สมัครแบบโปรมันก็คุ้มครับ เพราะว่า YouTube เดือนหนึ่งเนี่ยเราก็มีรายได้ไปแล้วแบบ สามพัน สี่พัน ถูกต้องไหมนี่นะครับ Unlimited Access Premium Template นะครับ เอาไปใช้ในเชิงพาณิชย์ได้อะไรต่างๆได้นะครับ แต่ว่ามันก็จะมี บางอย่างนะครับที่เอาไปใช้ในเชิงพาณิชย์ไม่ได้นะ อย่างเช่นพวก template เนี่ยที่เขาเอามาลงให้เราใช้แล้วก็เราเอาไปขายต่อแบบนี้ก็อาจจะยังใช้ไม่ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่อยากจะสมัครแบบ Canva Pro เนาะก็ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ลิงก์ข้างล่าง description เนี่ยเป็นลิงก์ affiliate ของผมเองนะครับ ถ้าคลิกไปเนี่ยก็จะติด affiliate ผมนะครับ แต่ถ้าใครแบบเอ้ยไม่อยากให้ไอ้หมอนี่ติด affiliate นะครับ ก็พิมพ์เข้ามาใน Canva ได้เลยครับว่า ดับเบิลยู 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 นะครับ canva dot com ครับแค่นั้นเองนะครับ แต่ใครที่อยากจะสนับสนุนผมเนี่ยก็สามารถคลิกผ่านลิงก์ผมนะครับ แล้วก็มาใช้งานนะครับ ถ้าแบบใช้งานคล่องแล้วนะครับ start your free pro เนี่ยเสร็จแล้วนะครับ ก็อยากจะสมัครโปรเป็นรายเดือนหรือรายปีเนี่ย ถ้าใครที่อยากสนับสนุนผมเนี่ยก็สามารถคลิกผ่านลิงก์ที่ผมแปะไว้ใน description นะครับ แล้วก็มาลองใช้งานดูนะครับ ถ้าใช้งานจนคล่องแล้วนะครับ อยากสมัครเป็นแบบโปรเนี่ยก็สมัครได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวไว้เราไปเจอกันคลิปหน้านะครับ จะมีเนื้อหาอะไรมาสอนอีกเนี่ยก็ฝากติดตามช่องของผมเอาไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ